ค่ะฝน Infinity Brandname นะคะ ฝนเรียนหลักสูตร Real BrandName Academy รุ่นที่ 2 ค่ะ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เรียนแบบเข้มข้นมากๆ มีการ ลงมือปฏิบัติจริง outing จริง ทุกอย่างก็คือ ถ้าเข้ามาเรียนเนี่ยรับรองว่าได้ความรู้แบบแน่นๆมากๆเลยนะคะ ในการเรียนเนี่ยก็มีตั้งแต่ สอนให้เราเรียนรู้การเลือกสินค้าแบรนด์เนมว่า ตัวประกอบมีอะไรบ้าง สอนเลือกจริง แล้วก็เอามาทำการค้าได้จริงค่ะ ก็อยากจะเชิญชวน รุ่นที่ 3 น้องๆทุกคนนะคะ ให้มาเรียนหลักสูตรนี้ รับรองเอาไปต่อยอด แล้วก็สร้างธุรกิจ กับเกี่ยวกับสินค้าแบรนด์เนมได้แน่นอนค่ะ confirm ค่ะ